สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน พบปะกันกับสาวดำพารวยวันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม 2564 นะคะ วันอาทิตย์ตุลาคม 2564 ค่ะ สาวดำกำลังเดินทางไปที่อำเภอเมืองพลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5:26 นาทีนะคะ เพื่อที่จะไปเอา หัวหมู 7 หัวไก่ 7 ตัว นะคะ ดอกไม้ พวงมาลัยธูปเทียนนะคะผลไม้ 9 อย่าง นะคะ เหล้าบุหรี่นะคะ แล้วก็ หลายอย่างค่ะสาวดำจดไว้ไปที่เรียบร้อย ของทั้งหมดทั้งมวลยกตัวอย่างเช่นผลไม้ 9 อย่างนี่ ชุดใหญ่นะคะ สาวดำก็ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะตอนบ่าย แต่ตอนเช้านี่ก็คือจะไปเอาหัวหมูนะคะ หัวหมูที่เขา ต้ม ให้เขาต้มไว้ให้กับไก่ หัวหมู7 หัวไก่7 ตัวนะคะ แล้วก็ มาลัยค่ะ มาลัยสดแล้วก็มาลัยแห้ง เพื่อที่ จะต้องเอามาทำพิธีนะคะ ก็ต้องไปตั้งแต่เช้าค่ะท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 4 วันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม 2564 นะคะ แล้วก็ ส่วนตัวเลขนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้สาวดำ เราต้องสู้กันอีกต่อไปนะคะ เพราะว่า FC ของสาวดำนั้นก็ช่วยกันส่งปัจจัยมาคนละเล็กละน้อยนะคะ ค่ะก็ เมื่อวานนี้สาวดำไปดูแล้วก็มี อีก 5,000 กว่าบาทนะคะ เพื่อที่จะต้อง เตรียมเดินทางในวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ นะคะเป็นวันที่ บวงสรวงนะคะโดย จะต้องทำตามที่พ่อปู่บอกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สาวดำทำที่ องค์พ่อศรีสุโธบอกทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะคะ กับ ร่างของพ่อปู่นะคะก็คือพระอาจารย์นะคะ จะพรุ่งนี้ต้องพากันไปแก้บน นะคะ พรุ่งนี้ 25 นะคะ แล้วก็ เดินทาง 25 นะคะไปถึงแก้บนวันที่ 26 แม่ย่าไพลีนะคะ 27 พ่อปู่สวาซอ 29 พ่อปู่เจ๊กนะคะ 30ก็เดินทางกลับนะคะ31แล้วก็วันที่1ก็เป็นวันที่ทุกคนตั้งตารอคอยนะคะสาวดำก็ ขอ อุทิศและภาวนา ให้ FC ของสาวดำทุกคน ให้มีโชคนะคะ เราจะได้ช่วยกันสร้าง รูปเหมือนรูปปั้นนะคะ จะได้สร้างรูปปั้น พ่อปู่ศรีสุโธที่สระ นะคะ ที่สระ ที่สวนธรรมนะคะ พร้อมทั้งแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ แล้วก็ สระนั้นก็จะได้ขุดยาวลงมาอีกยาวออก ให้ยาวมาสุดแดนฝั่งนี้อีก นะคะตามที่ ท่านบอกนะคะ ถามว่าสาวดำมั่นใจไหม สาวดำก็เคารพนับถือศรัทธา องค์พ่อศรีสุโธมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะคะ ก็เราก็คง เห็นกันอยู่แล้วว่า ทั้งเห็นทั้งได้รับทราบ ชีวิตสาวดำแบบไหนมายังไงเคลื่อนไหวยังไง FC ของสาวดำจะรู้หมดนะคะ เพราะฉะนั้น ก็คง ก็ถามว่ามีความมั่นใจไหมก็ถามสาวดำก็มีความมั่นใจนะคะ ค่ะตัวเลขก็ตามที่ท่านให้นะคะ พ่อปู่ศรีสุโธ บางท่านอาจจะยังไม่ดูคลิปนะคะท่านให้3 3 3แล้วก็5 3 3นะคะ แล้วก็388นะคะ ท่านว่าเขียนให้ยังไงสาวดำก็บอก FC ของสาวดำอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ หลายๆท่านก็พากันซื้อ เลขแบบไม่กลับ อย่าไปทำอย่างนั้นนะคะ เพื่อความมั่นใจสบายใจก็ขอให้ท่านซื้อ กลับด้วยนะคะ ท่านก็ให้บางคนก็ทักมาว่าหลายตัวอย่าไปพูดอย่างนั้นเลยนะคะ เราก็กลับเอานะคะแล้วก็เลขล่างท่านก็ให้37นะคะเนี่ยอันนี้ของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะท่านก็ให้37อีกใบหนึ่งท่านเขียนเป็น73มันก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้ของน้องเพ้นค่ะน้องเพ้นให้ก่อนพ่อปู่นะคะ น้องเพ้น งวดนี้เป็นงวดที่5นะคะสำหรับน้องเพ้น มีหลายท่านถามมาว่าน้องเพ้นนี่เป็นเทพหรือเป็น คนธรรมดาน้องเพ้นเนี่ยเป็นคนธรรมดานะคะเป็นเด็กอายุ2 ขวบค่ะ นะคะ แต่ให้เลขแม่นมากค่ะ เมื่อวานนี้ก็บอกฮานอยเขานะคะก็ถูกกันเพียบเลย ถามน้องเพ้นเอาไอ้ของเล่นล่อนะคะ <laughs> เอาของเล่นล่อเขาก็บอกว่า เขาให้45หวยฮานอยก็ออก45จริงๆนะคะ ค่ะ น้องเพ้นจำไว้นะคะท่านก็คงเคยเห็นหน้าตาน้องเพ้นแล้วนะ ค่ะ แล้วทีนี้ น้องเพ้นให้ตั้งแต่วันที่17 18นะคะ ก็คือให้378เลขล่าง33ค่ะ เขาพูดเองนะคะบางทีเขาก็ทั้งพูดทั้งเขียนตามภาษาเขาแต่หวยเข้าค่ะ ท่านก็คงได้ยินสาวดำพูด อยู่ตลอดเนาะเสร็จแล้วเมื่อคืนนี้สัมภเวสีท่านจำได้ไหมสัมภเวสีแม่ลูก ค่ะที่ท่านอยากไปเกิด ที่ท่านอยากจะไปเกิดท่านทรมานมาก นะคะ งวดก่อนท่านให้388นะคะแล้วเลขก็ออก83ท่านแต่ท่านบอกว่าเลขของท่านท่านจะให้4งวด ท่านพูดอย่างนี้นะคะคืองวดแรกที่ท่านมาขอส่วนบุญกับพระอาจารย์น่ะแล้วบอกว่าอยากจะไปผุดไปเกิดทรมานมากเหลือเกินอยู่กับลูกนะคะ อยู่กับลูกท่านเมื่อคืนนี้ท่านมานะคะแล้วท่านก็บอกชื่อด้วยนะคะว่าท่านชื่อ
ชดเชยให้
แม่แก้วนะคะ
ในมือทำการ
ชื่อแม่แก้วแล้วลูกชาย
นะครับเผอิญว่าวันจันทร์
ชื่อ ซีโต๊ด
ชดเชย
นะคะ ลูกชายชื่อซีโต๊ดนะคะ ถามแล้วเมื่อคืนนี้ ค่ะท่านผู้ชม เลขสัมภเวสีที่มาให้เมื่อคืนนี้นะคะที่มา ให้คือท่านมาทวงค่ะมาทวงคือตอนแรกท่านให้388แล้วเลขออก83ใช่ไหมคะ แล้วงวดที่สองท่านก็มันก็ออก38แต่ทุกคนก็ลืมไปเลยนะคะเพราะก็ไม่มีใครคิดว่าจะไปออก38นะคะเลขออกไปแล้วใช่ไหมล่ะ เป็น2งวดแล้วทีนี้ท่านก็มาทวงนะคะเมื่อคืนนี้ท่านก็ได้ให้ตัวเลขแล้วนะคะโดยที่บอกว่าเช้านี้จะต้องไปใส่บาตรให้สัมภเวสีชื่อแม่แก้วนะคะ ลูกชายชื่อซีโต๊ดนะคะ แม่แก้วนะคะบอกว่า ให้ทุกคน ให้ท่านบอกว่าให้สาวดำ มาใส่บาตรให้วันนี้เช้านี้นะคะให้ตัวเลขมา116เลขบนค่ะ116นะคะเลขบนเลขล่างให้33ค่ะท่านผู้ชม ตรงกันกับเลขพ่อปู่ศรีสุโธเลยนะคะแล้วก็ยังไปตรงกับเลขน้องเพ้นอีกนะคะ แล้วก็ แม่ย่าไพรีนะคะแม่ย่าไพรี นะคะ ซึ่งสาวดำก็จะได้เดินทางไปแก้บนท่านในวันมะรืนนี้คือไปเดินทางพรุ่งนี้ก็ต้อง แก้วันมะรืนนะคะคือต้องแก้ตอนเช้านะคะ แล้วก็ท่านก็ให้573เลขบนค่ะ เลขล่างท่านให้56นะคะอันนี้เป็นคลิปที่3แล้วนะคะที่สาวดำลงให้คือสาวดำก็จะบอกต่อกันนะคะ ก็จะบอกต่อกันตามที่ได้มานะคะ เลขแม่ย่าไพรี537เลขล่าง56นะคะ เลขสัมภเวสี แม่ลูกอ่อนนะคะที่มาให้116เลขล่าง33ค่ะท่านผู้ชม เลขน้องเพ้น เลขน้องเพ้น378เลขบนเลขล่าง33นะคะ ค่ะ แล้วเลขพ่อปู่ศรีสุโธก็คือ333 533แล้วก็388มีนี่นะคะก็เลขสวนธรรมทั้งหมดก็จะมี4คลิปนะคะมีเท่านี้นะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีค่ะพิจารณาเอาเองนะคะว่าจะซื้อตัวไหน นะคะพิจารณาเอาเองนะคะ เลขสวนธรรมเข้า ทุกงวดนะคะ <coughs> โอ้ยขอโทษจ้ะ <coughs> ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอ FC ของสาวดำงวดนี้ปังๆ ขอให้ถูกขอให้ถูกขอให้ถูกนะคะ ขอให้ ทุกๆท่านมีโชคเราจะได้สร้าง สวนธรรม FC ไปด้วยกันนะคะสวนธรรม สาวดำ FC นะคะเพื่อที่เรานั้นจะได้ มีรูปปั้นพ่อปู่สวงเทวดาเดินดินก่อนนะคะพ่อปู่บอกให้ปั้นรูปปั้นพ่อปู่สวงเทวดาเดินดินก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็ถึงมาปั้นรูป พ่อปู่แม่ย่าที่ในสระนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ ที่ท่านให้กำลังใจสาวดำค่ะขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนมีแต่ความเจริญเจริญเจริญพบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งดีๆ สิ่งดีๆ ทุกวัน ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยเทิน นะคะก็มี FC หลายท่านบอกว่าพี่สาวดำ ให้สวดคาถา เงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลกองทองไหลมาเนี่ยนะคะท่านก็บอกนะคะตั้งนะโมสามจบนะคะ สาว FC ของสาวดำสุดยอดเลยนะคะมีอะไรดีๆแนะนำสาวดำ ค่ะ ก็บอกว่า ขอให้สาวดำนั้น ตั้งนะโมสามจบนะคะแล้วก็ ให้สวด คาถาเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลกองทองไหลมาเงินไหลกองทองไหลมานะคะซึ่งสาวดำก็ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะ